สวัสดีครับทุกท่านเลฟทีช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้คัตเตอร์นะครับหลายท่านอาจไม่รู้ว่าตรงบริเวณนี้ของคัตเตอร์ซึ่งมีความเว้าอยู่ด้านบนของใบคัตเตอร์แบบนี้นะครับ เขาเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ มันมีประโยชน์นะครับไม่งั้นนะครับเขาคงไม่ทำเว้า มาที่ใบคัตเตอร์แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการใช้ใบคัตเตอร์และคัตเตอร์ที่มีความเว้าแบบนี้เขาเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเรามาปอกสายไฟกันก่อนนะครับ เวลาเราจะปอกสายไฟส่วนมากเราก็จะคว้านแบบนี้นะครับ นี่ครับเราจะคว้านแบบนี้นะครับ บางคนก็ใช้วิธีการปอกแบบนี้นะครับ นี่ครับ บางคนก็ทำแบบนี้นะครับ คว้านนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการนำใบคัตเตอร์นะครับมาลูดแบบนี้ นี่ครับ อาจจะเกิดอันตรายต่อเราได้นะครับออกเหมือนกันนะครับนะออกเหมือนกันนะครับใบคัตเตอร์อาจจะบาดมือเราได้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ใบคัตเตอร์ตรงนี้นะครับอาจจะบาดมือเราได้เวลาเรานำปอกของสายไฟนะครับออกนะครับแต่ตรงนี้นี่ครับ ตรงใบคัตเตอร์ตรงนี้นะครับ เขาใช้ ทำแบบนี้นะครับและมีประโยชน์มากนะครับเดี๋ยวผมจะปอกสายไฟให้ดู นี่ครับปอกสายไฟแบบนี้นะครับ ควันนะครับ เสร็จแล้วนะครับตรงนี้ เขามีประโยชน์แบบนี้นะครับ เราก็ค่อยเลื่อนมานะครับให้เกือบติดกับตรงนี้นะครับ และนะครับนะนำสายไฟนะครับไปทาบกับพื้นแบบนี้และใช้ตรงนี้นะครับกด นะครับกดแบบนี้นะครับ เขาเอาไว้ปอกสายไฟนั่นเองครับเรากดนะครับแล้วเราก็ดึง เห็นไหมครับ ออกได้อย่างง่ายดายเห็นไหมครับเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกครั้ง ควันนะครับควันสายไฟ นี่ครับแล้วก็ไม่ทำให้เกิดอันตรายต่อมือเราด้วยนะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ ใช้ใบคัตเตอร์นะครับกดไว้นะครับ และดึงนะครับดึงสายไฟนะครับ เห็นไหมครับออกได้อย่างง่ายดายเห็นไหมครับง่ายๆนะครับ นะสำหรับใบคัตเตอร์ที่มีความว้าวแบบนี้เขาใช้ทำแบบนี้นะครับจึงมีประโยชน์เขาจึงทำมานะครับและคลิปนี้นะครับถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับและผมว่าท่านนะครับจะได้รับประโยชน์นะครับ ถ้าเราสงสัยนะครับว่าใบคัตเตอร์เขาเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับตรงด้านบนของใบคัตเตอร์ตรงนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ และคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะได้นำสิ่งดีๆนะครับ และนำความรู้ดีๆนะครับ ที่มีประโยชน์นะครับ นำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ นี่ครับ กดนะครับ และดึงครับ เห็นไหมครับ ออกได้อย่างง่ายดาย อย่าลืมใช้กันนะครับ